ฮัลโหล สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง aiunlocked กันอีกครั้งนะครับผมก็ วันนี้เราจะมาดูค่า Personalize ใน MidJourney กันว่ามันคือค่าอะไรแล้วก็ใช้ยังไงนะครับผมสำหรับค่า Personalize เนี่ยเรากดที่เมนูนี้ได้เลยเนาะ ด้านซ้ายมือจะเขียนว่า Personalize เนี่ยมันจะเข้าสู่หน้านี้ครับผม มันเป็นค่าที่จะเป็นค่าเฉพาะบุคคล เช่น ของคุณก็จะเป็นค่านี้ ของอีกคนก็จะเป็นค่านี้ ของอีกคนก็จะเป็นค่านี้ มันคือค่าที่เราได้ทำการ train AI ครับผมก็คือ train ว่าเขาจะมีให้เราเลือกครับผมให้เราทำเหมือนกับทำข้อสอบนี่แหละ ให้เลือกว่าคุณอ่ะสองรูปเนี้ยคุณชอบรูปไหนสองรูปนี้คุณชอบรูปไหน แล้วผลมันจะออกมามันก็จะได้เป็นโค้ดของเราเอง โดยโค้ดเนี้ยมันก็จะจดจำว่าไอ้โค้ดเนี้ยมันคือ คนนี้ที่จะชอบรูปภาพแนวนี้แนวนี้แนวนี้ อย่างเช่น อย่างตัวอย่างเขาจะเห็นว่าไอ้ prompt เนี้ยถ้ามันไม่ได้ใส่รายละเอียดอะไรเลยเนี่ยสำหรับ prompt เนี้ย ก็ ถ้าใส่ค่าเนี้ยมันก็จะออกมาแตกต่างกันครับผมเห็นไหมอย่างคนนี้มัน train มาแบบหนึ่งมันก็จะออกมาแบบนี้ คนนี้ train อีกมาแบบหนึ่งก็จะออกมาแบบนี้ทั้งที่ตัว prompt เนี่ยมันเหมือนกันต่างกันที่ค่าลบ p เนาะ personalize การปลดล็อกนะครับผมก็เข้าที่เมนูนี้ได้เลย แล้วเนี่ยมันจะล็อกอยู่อย่างนี้เนาะนี่เป็น ID ใหม่มันก็จะล็อกอย่างนี้แล้วก็กดที่ start นี่ได้เลยครับผม นี่มันจะบอกตรงนี้นะว่าไอ้ขั้นที่ 1 ก่อนที่คุณจะปลดล็อกเนี่ยคุณจะต้องทำ200 รูปภาพครับ200 รูปภาพเนี่ยคุณจะปลดล็อกตัว personalize แล้วก็ได้ชั่วโมง fast ฟรี1ชั่วโมงด้วยนะก็กดได้เลยครับผม อันนี้ผมกดไปประมาณ190 กว่าละ มันก็จะออกมาแบบนี้ครับผมเราก็เลือกว่า เราเนี่ยชอบภาพไหน เพราะมันจะเหมือนกับอาหารเนาะบางคนกินแล้วมันอร่อย บางคนกินไม่อร่อยรูปภาพศิลปะก็เหมือนกันบางคนดูรูปนี้มันสวยรูปนี้มันไม่สวย ชอบไม่ชอบมันไม่เหมือนกันอย่างผมชอบรูปนี้เพราะว่ามันดูสดใสกว่าเนาะ อย่างนี้ก็จะเป็นรูปนี้ครับผม เพราะว่าเราจะมาแนวถ่ายสต็อกเราอยากได้รูปที่มัน เคลียร์มากกว่าครับผมนี่ผมเอาอันนี้ คุณเห็นอย่างนี้ง่ายๆกดไปกดมาเริ่มน่าเบื่อครับผม ก็จะใช้วิธีใช้แป้นพิมพ์เอาเนาะเขาก็จะบอกว่า 1 2 หรือว่า3อันนี้เป็น 1 นี่เป็น 2 หรือว่าถ้ากด 3 คือ skip นะครับผมก็คือ ไม่ชอบทั้ง2รูปเปลี่ยนไปเลย แต่ส่วนใหญ่ผมไม่ได้ skip หรอกผมกด1 2รัวๆนี่แหละ เพื่อที่จะทำเหมือนเราจะทำให้ มัน train ได้เยอะที่สุดอะไรอย่างนี้ครับผมอันนี้ผมชอบรูปนี้มากกว่าผมก็กดเลข2ครับผม ถ้าแบบนี้ชอบอันนี้กดเลข1ถ้าแบบนี้ชอบอันนี้มากกว่าครับผม ตัวนี้จะ ชอบอันนี้มากกว่าผมไม่ชอบรูปเงินว่ะเพราะว่า ตัวหนังสือมันจะมั่วครับผม199ถ้าแบบนี้จะชอบรูปนี้มากกว่าเพราะนั้นเป็นขาวดำเนาะ แล้วก็ ตอนนี้เราปลดล็อกแล้วครับผมเห็นไหมเพราะว่าครบ200เนาะพอปลดล็อกเนี่ยเราสามารถกดเปิดได้เลย ตรงนี้ก็เลือกว่าเราจะออกหรือว่าเราจะทำต่อเราสามารถทำต่อได้นะครับ ทำต่อมันเหมือนเราจะเพิ่มมาอีก1เลเวลจาก200ก็เป็นทำเพิ่มอีก300เป็น500เนาะ นี่ก็กดเลือกไว้อย่างนี้ครับ ถ้ามัน fail อย่างนี้นะมันจะไม่โหลดเงี้ย ก็กดเลข3ครับผม skip ไป เพราะว่ามันจะเลือกไม่ได้ มันจะบอกว่ามันต้องรอให้นี่โหลดก่อน แล้วกดเลข3ไปครับผม skip นะ ไอ้รูปแบบเนี้ยมันชอบเอามือเนี่ยไปแทงอะไรไม่รู้ครับผม มันชอบไม่ตรงปากสักทีนะพวกรูปหมอฟันรูปอะไรพวกนี้นะ แล้วก็จะมาทางโลโก้นี้แทน ถ้าแบบนี้ผมก็เอาเป็นอันนี้ครับผม แบบนี้ก็เอาเป็นอันนี้ นี่ก็เอาเป็นอาหารดีกว่า ถ้าแบบนี้เอาเป็นอันนี้ดีกว่า ตรงนี้จะแล้วแต่คนชอบเลยครับผมมันไม่มีถูกผิดเนาะ พอคุณทำไปสักพักอ่ะ มันก็จะเริ่มเรียนรู้ครับผมว่า อ๋อ คนเนี้ยมันชอบแบบนี้นะ มันชอบแนวนี้นะ ทีเนี้ยเวลาที่คุณ เนี่ย อย่างอันเนี้ย อย่างสองรูปเนี้ย เวลาที่คุณใส่รูปใส่ prompt มาเหมือนกันอย่าง เป็นอะไรอ่ะ เป็นน้ำแข็ง เป็นไอซ์ เป็นแฟนตาซีอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะออกมาแทนที่มันจะออกมารูปนี้ มันก็จะออกมาเป็นรูปนี้ เพราะว่าคุณเลือกรูปนี้ แต่ถ้าคุณไม่ได้ใส่ลบ p เนี่ย มันมีสิทธิ์ออกมาทั้งสองรูปอะไรแบบนี้ครับผมเนาะ ตอนนี้เราก็เสร็จแล้ว เราก็สามารถกดเปิดตรงนี้ได้เลย ถ้าเราปิด มันก็จะไม่ได้ใช้เนาะ แต่ถ้าเราเปิดเวลาเรา gen เนี่ย มันจะใส่ลบ p ให้เราครับผม เราก็จะเห็นตัว โค้ดของเราด้วย ผมขอดูก่อนนะว่าในนี้มันเห็นหรือเปล่า ปึ๊บ ตรงนี้ ใช่ไหม ก็เราเปิดแล้วเนาะ กด enter เลยครับผม ก็จะมีโค้ดตรงนี้เห็นไหมครับ เราสามารถเอาโค้ดนี้ไปใช้ได้เลย ซึ่งโค้ดนี้มันจะเปลี่ยนนะครับผม สมมติว่าเดี๋ยวผมไป train อีกเนี่ย ผมไป train อีกมันก็เรียนรู้ใหม่ โค้ดมันก็จะเปลี่ยนไปอีก โค้ดนี้เราสามารถเอาของคนอื่นมาใช้ได้ ก็คือ แต่ถ้าเราไม่ได้เอาของคนอื่นมาใช้ เราจะใช้ของตัวเองอ่ะ เราก็กด train ตรง เราก็กดเปิดตรงนั้นเลยครับผม มันจะใส่ให้อัตโนมัติเนาะ หรือว่าเราจะใส่ไปใน prompt ก็ได้ไม่เป็นไร แต่ ถ้ามั่นใจว่าคุณ train มาดีแล้ว อ่ะ คุณก็กดเปิดตรงนี้ไปเลย แต่ว่าถ้าส่วนใหญ่เราไม่ได้ gen ในMidJourney เนาะ เรา gen ที่ Discord ส่วนใหญ่เรา gen ที่ Discord ถ้าเราเปิดตัวนี้มันก็ใส่ให้นะครับผมถ้าเราเปิดตัวนี้มันก็ใส่ให้ แต่ว่า บางทีเราทำรูปหลากหลายแนวอะไรเงี้ย เราก็อาจจะปิดไว้ พอถึงรูปแนวที่เราต้องการใช้ตัว personalize เนี่ย เราก็ไปใส่ลบ p แล้วก็ใส่โค้ดของเราตรงนี้ โค้ดเราก็จะเป็นนี่เห็นไหม หรือว่าจะโค้ดเต็มๆมันจะเป็นอย่างนี้ แต่เราสามารถใส่แบบนี้ได้เนาะ นี่แบบนี้ ถ้าเกิดว่า ใช้ตัว ถ้าคนที่ใช้ตัวนี้อยู่ อยากใส่ก็สามารถใส่ได้ตรง กดโค้ดมา สมมติว่า เราจะ gen คำอาคีนี้ปึ๊บ อันนี้เป็นพี่หมีครับผมพี่หมี โอเค สมมติเรา gen คันนี้เนาะ ปึ๊กเราก็สามารถเปิดการใช้งานตัวลบ P ได้ตรงนี้ครับผม ก็จะให้กรอกตรงนี้เราก็เอาโค้ดมากรอกครับ โค้ดไปไหน โค้ดเราอยู่ตรงนี้ เราโค้ดมาใส่ตรงนี้ ทีนี้มันก็ใส่โค้ดไปใน prompt ให้เราอัตโนมัติ ในกรณีที่ เราอาจจะมีโค้ดหลายตัวบางที คุณไปดูรูปคนอื่นมาอย่างเงี้ยแล้วคุณชอบเนาะบางทีคุณไปดูรูปคนอื่นมาแล้วคุณชอบ แล้วเขามีลบ P อยู่เขาจะมีโค้ดแบบ มีลบ P อยู่ตรงเนี้ย คุณก็สามารถเอาโค้ดเขามาใช้ได้ บางทีเจอแบบของใครสวยๆเนี่ยโอ้โหพอเราลองเอามาใส่แล้วเรา gen แล้ว รูปมันสวยมากเลยก็สามารถเอานั้นมาใช้ได้เลยครับผม ก็อย่าลืมไป train กันเนี่ยก็ train ไปเรื่อยๆครับผม train จนเวลตันอ่ะผมบอกเลย ว่ามันได้ตัวชั่วโมงฟรีด้วยเนาะเนี่ย คือถ้าชั่วโมงฟรีเนี่ยมัน gen ภาพไวมากเลยนะผมนะมันนอกจากมันได้ชั่วโมงฟรีแล้วก็มันจะได้เขาเรียกว่าอะไรมันเป็นเอกลักษณ์ของตัวเราครับผมว่า อ๋อถ้าเราใส่ลบ P รูปมันก็จะออกมาแนวเนี้ยคือมันเป็นแนวที่เราต้องการอ่ะมันไม่ใช่แนวสเปะสปะอะไรอย่างนี้ครับผมเนาะเป็นแนวที่เราชอบอะไรอย่างนี้ ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับค่า personalize ใน MidJourney เนาะไปใครที่ยังไม่ได้ไปปลดล็อกอย่าลืมไปปลดล็อกนะครับผมเพราะว่าได้ชั่วโมงฟรีได้อะไรด้วยเนาะก็ขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ